สวัสดีเจ้า ฟางเจ้าทีวีนะเจ้า เดี๋ยวนี้เราถึงงานดอกไม้ ของจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะเจ้า งานไม้ดอกไม้ประดับนะเจ้า เป็นงานของจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า ดูบรรยากาศในงานเนอะ นี่ อันนี้เป็นรถนะเจ้า บรรยากาศรอบๆงานนะเจ้า อันนี้เป็นงานของอำเภอสารภีนะเจ้า มาแอวงานไม้ดอกไม้ประดับก็ฟังได้นะเจ้า นี่ของอำเภอสารภีนะเจ้า โอ้ยจางเป็นงามขนาดเนี้ย นี่คือดอกไม้สดๆ ดอกไม้แต๊ๆนะเจ้า ฟังอยู่ที่งานดอกไม้ ไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า นี่ทำมาจากงานะเจ้าเนี่ย งาขาว งามกว่าเจ้า อันนี้ของอำเภอหางดงนะเจ้า นี่ ดูนักท่องเที่ยวนะเจ้า อันนี้เพิ่นทำมาจากงาขาวนะเจ้า อันนี้เป็นดอกไม้แต๊ๆหมดเลยนะเจ้า บ่มีดอกไม้ปลอมนะเจ้า นี่เจ้า งามกว่าเจ้า อันนี้ได้รางวัลชนะเลิศนะเจ้าเนี่ย นี่ รางวัลชนะเลิศ งานไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ ขบวนที่16นะเจ้า ขบวนที่16เป็นของที่ไหนก็บ่ฮู้นะ นี่ ลองดูนะเจ้า อันนี้เป็นงานะ งามกว่าเจ้า นี้ได้รางวัลชนะเลิศเลยเนอะ เดี๋ยวฟังขอถ่าย ถ่ายรูปกับ ที่เป็นชนะเลิศพ่อง นี่ ปรับกล้องก่อน โอ้โอ้โอ้มาหันไอ้โอ้ยงามขนาดเลยผู้จาง นี่ ฟางอยู่ที่งานไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า ใครมาแอลกับฟางได้นะเจ้า เดี๋ยวสลับกล้องให้ดู นอกจากจะมีจางแล้วเปิ้นมีพญานาคด้วย เจ้า โอ้ งามแต่นะเจ้าเนี่ยได้รางวัลชนะเลิศ เจ้าเป็นเม็ดงาเจ้า
นั่นกะ
เจ้า
สวยงามมากอ่ะ
อันนี้เป็นงานะเจ้าอันนี้เป็น
ละเอียดมากเลยโอ้โหนี่ก็เม็ดถั่วเม็ดงาเปิงคนได้อะ
เม็ดถั่วเม็ดงาเจ้า
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
อันนี้เป็นขี้เลื่อย
อันนั้นไหลขี้เลื่อย
เจ้าเป็นขี้เลื่อยเจ้า
โอ้โหตรงบนจ้างไปเข้าสารเนี่ย
เจ้า
โอ้ยกูดไอเดีย
เป็นข้าวสารเป็นงาเจ้า
ดีนะโอ้ทำใจเวลาทำกี่วันละเมื่อ
ของอำเภอแม่ออนนะเจ้าเนี่ยที่ได้รางวัลชนะเลิศนะเจ้า เป็นของอำเภอแม่ออนนะเจ้า เนี่ยโอ้ ทำจากดอกไม้นะเจ้า โอ้เปิ้นมีเรื่องราวตัวเนี้ย สาวไหม ของแม่ออนนะเจ้าเนี่ย มันก็มีขายต้นไม้ดอกไม้ตัวนะเจ้าเป็นซุ้มๆ อันนี้เป็นด้านหลังนะเจ้า ด้านหลังมีรูปพ่อด้วย
ตรงนี้อีกพอแล้วหน้าไปทางหน้า
อันนี้ทำอำเภอสันป่าตองเจ้า
ไม่ได้ เป็นคนเดิน นี่มีดอกไม้มีอย่าง
เอาหันกำแพงเมืองเก่าแล้วเจ้าเนี่ย กำแพงเมืองเก่า อันนี้ตั้งอยู่ที่สวนบวกหาดนะเจ้า เปิ้นจะมีงานที่สวนบวกหาดกุปี นี่ อันนี้ของป้าวกับแม่อายนะเจ้าจัดร่วมกัน
ยืนได้ นั่นนะ หันหน้ามา
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามฟางนะเจ้า
ได้หันหน้ามาลูก
ตอนนี้ฟางอยู่ที่ งานไม้ดอกไม้ประดับนะเจ้า ฟางอาจจะไม่ได้ ตอบทักทายเพื่อนๆที่เข้ามานะเจ้า ใครอยากมาแอลกับฟางก็มาแอลได้นะเจ้า อันนี้เป็นดอยเต่าจะเป็นรูปเต่า
ดอยเต่าโอ้โหเดี๋ยวจะได้เต่าไหม
โอ้ดอยเต่า
เต่าไหม
ถ่ายกับเต่าเลยพี่ไบร์ทแล้ว
นี่เต่าไหมนี่ลูกเต่าไหมเนี่ย
เต่าอยู่ตั้งหน้าตัวใหญ่ๆนะลูก
นี่ดอยเต่า มันทุกอย่าง
อ๋อ โอ้
จะอยู่แห่งไหน จะใกล้ จะไกล
จาง
จนสุดขอบฟ้า ก้าวต่อไป
มันมีขายต้นไม้ตัวนะเจ้า
ดังดอกไม้ผลิ สดสวย นา เป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้เธอ
อันนี้มีพญาครุฑเนี่ย
มีสิ่งเสนอ ให้มา
แต่ละอำเภอ
ลุงตะวันทอแส
เปิ้นก็จะส่ง ขบวนเข้าประกวดนะเจ้า
งถอยแรง มา ไป ก็มีเพลวไฟที่มา คนสาบานที่
เดี๋ยวฟังให้ดูนะเจ้า
ความ
อันนี้เป็นดอกหมดเลยเนอะ ดอกแต่แต่เลยนะเจ้า ฟังอยู่ที่งานไม้ดอกไม้ประดับเชียงใหม่เจ้า นักท่องเที่ยวเยอะนะเจ้า ตั้งหน้าเป็นงาน เจ้า ใหญ่มาก เดี๋ยวฟังขออยู่ตัวเนาะ สลับกล้อง
มันอยู่ในสวนเย็นๆเนาะ
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในสวนบกหาดนะเจ้า เดี๋ยวฟังขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะเจ้า ไว้เจอกันใหม่นะเจ้า ฟังไลฟ์สดช่วง 8 โมงเช้านะเจ้า เกี่ยวกับการเกษตร ของฟังนี้ฟังทำเกี่ยวกับการเกษตรนะจ๊ะ เป็นเกษตรอินทรีย์เจ้า ใครอยากรู้เรื่องเกษตรอินทรีย์ อยากเข้ามาทำเกษตรอินทรีย์แบบง่ายๆสไตล์ฟาง ก็เข้ามาติดตามฟางได้นะเจ้า ช่วงตอนเมื่อคืนดึกๆก็ช่วงเที่ยงคืน ถึงตี 1นะเจ้า สายชิลเพื่อนคนนอนดึกเนาะ คนที่ทำงานตอนกลางคืนหรือว่าตื่นมาตอนกลางคืนก็มาดูไลฟ์สดฟางได้นะเจ้า แต่เดี๋ยวฟางจะปรับเวลาไลฟ์สด นิดหนึ่งนะเจ้า ไว้เจอกันใหม่นะเจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะเจ้า ไว้เจอกันใหม่นะเจ้า ฟางลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า